นี่คงจะเป็นเช้าอีกวันหนึ่งละที่คนไทยตื่นขึ้นมาด้วยคำถามที่ว่า ข้อตกลงหยุดยิงกับกัมพูชายังมีผลบังคับใช้หรือเปล่านะครับ คำตอบก็อาจจะเป็นคำตอบที่ฟังแล้วอาจจะไม่ค่อยสบายใจมากนักนะครับเพราะว่า
ค่ะ
มันมีการละเมิดข้อตกลงการหยุดยิงอีกแล้วนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เป็นการปะทะกันอย่างขนาดใหญ่เหมือนที่เคยเกิดขึ้นมาแต่ว่า มันมี2จุดครับเมื่อวานนี้ที่ทางกองทัพบกไทยก็ชี้นิ้วไปยังกัมพูชาว่าเป็นฝ่ายที่ละเมิดข้อตกลงการหยุดยิง ประมาณ 3 ทุ่มกว่าๆ 4 ทุ่มนะครับมี2จุดครับที่พื้นที่ที่ชื่อของทั้ง2จุดเนี่ยคงจะได้ยินบ่อยมากขึ้นนะครับที่ ช่องอานม้าจังหวัดอุบลราชธานีนะครับภูมะเขือที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ค่ะ
ตามคำชี้แจงของพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกนะครับ ก็คือตั้งแต่เวลาประมาณ 3 ทุ่มครึ่งนะครับทหารกัมพูชาก็ใช้ อาวุธปืนเล็ก ยิงยาวนะครับยิงเข้ามายังที่ตั้งทหารไทย ที่ช่องอานมาอุบลราชธานีนะครับทหารไทยก็ตอบโต้กลับไป นะครับแล้วอีกจุดหนึ่งที่ใกล้เคียงกันก็คือที่ภูมะเขือ
อืม
ประมาณครึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นนะครับกัมพูชาก็ได้ใช้ทั้งอาวุธปืนเล็กและปืนคอยิงใส่ที่ตั้งทหารไทย ทหารไทยก็จำเป็นต้องตอบโต้กลับไปนะครับ2จุดนี้ ถ้าเมื่อวานติดตามข่าวก็จะได้ยินชื่อชัดเจนนะครับว่าเป็น2ใน11จุดที่เป็นพื้นที่ที่ ได้เป็นจุดของการตอบโต้กันไปมาระหว่างทหารไทยกับกัมพูชาแล้วทางทหารไทยก็ยืนยันเมื่อวานนี้ว่าสามารถที่จะควบคุมพื้นที่ ทั้ง11จุดนี้ได้แล้วนะครับ
อ๋อใช่ค่ะ แต่ว่าทางฝ่ายกัมพูชาเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าไปดูตามรายงานของหน้าสื่อกัมพูชาหลายๆสื่อเนี่ยเขาอ้างว่าไทยเนี่ยไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงที่ไปคุยกันที่ KL เมื่อวันที่29บอกไทยนั่นแหละเป็นฝ่ายละเมิด
ใช่
อืม
คือเขาไม่ยอมรับข้อกล่าวหาของไทยว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายที่เริ่มก่อนนะครับ
ค่ะใช่
ครับเพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นในพื้นที่ที่เกิดเหตุเมื่อคืนนี้นะครับเพราะว่ามันก็เป็นพื้นที่ชายแดนละที่เป็นข่าวคราวมาอย่างต่อเนื่อง อาจจะมีคำถามว่าเอ๊ะทำไมมันยังเป็นจุดพิพาทกันอยู่ได้นะครับ เราพูดถึงเมื่อสักครู่นี้ภูมะเขือนะครับเป็นพื้นที่ที่ตั้งอยู่ภายในเขตอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารที่ศรีสะเกษนะครับอยู่ตรงข้ามจังหวัดพระวิหารของกัมพูชานะครับ
อืม
ภูแห่งนี้ก็ถือว่าเป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ เพราะว่าจากจุดนี้แหละสามารถมองเห็นตัวปราสาทเขาพระวิหารและพื้นที่โดยรอบได้ ถ้าทหารฝ่ายไหนก็ตามที่ควบคุมจุดตรงนี้ได้นะครับก็สามารถที่จะควบคุมการเคลื่อนไหวในบริเวณนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างมากเลย อีกจุดหนึ่งที่พูดถึงเมื่อสักครู่นะครับคือช่องอานม้าอยู่ในอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีและเป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร ของศรีสะเกษเช่นเดียวกันนะครับ แต่ปัญหาทั้งหมดมันอยู่ที่ว่าเราย้อนไปในปี 2505 นะครับ ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศก็คือ ICJ หรือศาลโลก ก็อย่างที่เราทราบกันนะครับก็มีคำพิพากษาให้ ปราสาทพระวิหารตกเป็นของกัมพูชาแต่ประเด็นอยู่ที่ว่าคำพิพากษานั้นไม่ได้ระบุชัดเจนเกี่ยวกับพื้นที่โดยรอบนะครับซึ่งก็รวมถึงภูมะเขือและก็ช่องอันมาที่เราพูดถึงอยู่ตอนนี้ด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ไม่มีการปักปันเขตแดนอย่างชัดเจนนะครับจนกระทั่งอันนี้กลายเป็นพื้นที่พิพาทจนถึงทุกวันนี้แหละครับ
อืมใช่ก็เป็นพื้นที่ปกติมันก็จะเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวนะที่คนทั้งสองฝั่งก็ไปเที่ยวกันได้และที่น่าตั้งข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งคุณเทพชัยคุณผู้ชม
อืม อืม อืม
คำว่าพระวิหารเนี่ยมันอะไรอะไรคือหลายอย่างชื่อพระวิหารคือไม่ใช่แค่ประตัวปราสาทเขาพระวิหารถูกไหมคะฝั่งนู้นก็มีจังหวัดชื่อพระวิหาร
อืม ครับ อืม
ใช่ไหมแล้วมันก็มี <chuckles> มีบริเวณที่ชื่อพระวิหารคือมันมีหลายอย่างเพราะฉะนั้นเวลาอ่านข่าวอะจะต้องแบบระวังเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะสร้างความตื่นตระหนกว่าแบบ
อืม ครับ ครับ ครับ
เอาตรงไหนยึดอะไรพระวิหารอะไรอย่างเงี้ยอืม
ครับ ใช่ครับคือเมื่อวานนี้ทางรัฐบาลไทยก็ให้ความจริงจังกับเหตุการณ์ที่ทางไทยมองว่าเป็นการละเมิดข้อตกลงจากฝ่ายกัมพูชานะครับถึงขั้นที่ ท่านรักษาการนายกรัฐมนตรีคุณภูมิธรรมเวชยชัยต้องมาอ่านแถลงการรัฐบาลให้กับสื่อมวลชนเองเลยนะครับ ได้แถลงการดังกล่าวนะครับทางไทยก็กล่าวหากองกำลังกัมพูชาว่าละเมิดข้อตกลงหยุดยิง มีการใช้อาวุธยิงต่อกำลังฝ่ายไทยในหลายพื้นที่นะครับอย่างที่เราเห็นข่าวเมื่อวานนี้ ทำให้ฝ่ายไทยต้องตอบโต้อย่างเด็ดขาดและเหมาะสม และก็ที่สำคัญคือรัฐบาลไทยได้ประท้วงไปยังประธานอาเซียนก็คือมาเลเซีย สหรัฐอเมริกาและก็จีนครับซึ่ง ทั้ง3ประเทศเนี่ยก็ถือว่าเป็นสักขีพยานในการเจรจาเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เพื่อให้รับทราบว่าการละเมิดข้อตกลงนี้เป็นเหตุจากการไม่ซื่อตรงและไม่จริงใจของกัมพูชาอย่างชัดเจนนะครับว่าใช้คำกล่าวหาค่อนข้างรุนแรงมากคือไม่ซื่อตรงและไม่จริงใจของกัมพูชาอย่างชัดเจนเลย อันนี้คือ
อืม
ข้อสังเกตแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นข้อกล่าวหาของไทยที่มีต่อกัมพูชานะครับในเรื่องของการ ละเมิดอธิปไตยของไทยไม่เคารพในเรื่องของข้อตกลงการหยุดยิง แล้วก็หลังจากนั้นคุณมาริศ
ค่ะ
เสงี่ยมพงษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศก็ สำทับต่อนะครับว่ากระทรวงต่างประเทศไทยก็ได้ทำหนังสือ
ค่ะ
ประท้วงอย่างเป็นทางการไปละถึงนายกอันวาอิบราฮิมของมาเลเซีย
อืม
นะครับแล้วก็ทั้งอเมริกาทั้งจีนนะครับในฐานะที่มีส่วนร่วมในการจัดให้มีการเจรจาสันติภาพเมื่อ
ค่ะ
2-3 วัน 2 วันที่ผ่านมานะครับ
ค่ะแล้วก็ทำสำเนาเนี่ยนะคะหนังสือประท้วงอันนี้เนี่ยส่งให้กับเอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรประเทศไทยประจำสหประชาชาติที่นิวยอร์กแล้วก็นครเจนีวาด้วยอืม
อืม